ท่านผู้ชม
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พบกันอีกแล้วครับทินพันธ์นะครับ พาคุณผู้ชมไปที่วัดจุมศรีพัฒนารามนะครับ คุณผู้ชมครับ วันนี้ก็ตามเลขศาลปูตามาแล้วนะครับ ก็วันนี้ก็จะมาวัดจุมศรีพัฒนารามนะครับ คุณผู้ชมโอ้เตรียมงานกฐินนะฮะโอ้โหนี่จุด ท่านเตรียมงานกฐิน
โอ้สั่งได้เร็วจังเลย
โอ้สร้างได้เร็วมากเลยเนาะที่นี่เนี่ยสร้างได้เร็วมากโอ้โห
ตอนเรามายังไม่ได้เลยเมน
ครับ
แต่นี่ขึ้นเร็ว
เมนก็สร้างแล้วตอนนี้โอ้ขึ้นเร็วมากครับคุณผู้ชมเนี่ย
หอระฆังตัวนี้หอระฆัง
วัดระฆังหรือเมนอะ
หอระฆัง
โอ้สาธุสาธุ
เมนก็ขึ้นแล้ว มีลุ
เมนก็ขึ้นแล้วทุกอย่างขึ้นหมดแล้วต้นเนี่ย นะครับ เรามารับหลวงพ่อไปที่วัดโพ วัดโพ อะไรนะ
โอ้ยจำวัดไม่ได้
วัดโพ วัดโพอะไรนะโพธิ
นะหลวงพ่ออะไร
สมพรสาธุเดี๋ยวไปรับหลวงพ่อกัน คนที่
บ้านหลังบ้านหมู่บ้านนี้
ปูจมศรีป่ะครับนี่
ใช่
เดี๋ยวคือเนาะ
อ๋อ โอ
คุ้ณขี้พึ่งหัวจับได้ไหมนี่ ปูนปูนเนาะ
สาธุ ปูจุมศรีสาธุเด้อปูเด้อ เดี๋ยวขอไหว้กราบปูก่อนสาธุสาธุ สาธุปู อ่าทาง
ห้าเจ็ดศูนย์
ห้าเจ็ดศูนย์
เลขล่างห้าเก้า
เวลาห้าเก้า
แมน
อืมทางนี้ก็พระอาจารย์ได้ห้า
ห้าเก้าห้า
ห้ากับห้าตัวเดียวบ่จ๊ะ
เลขล่าง ยังไม่แน่ใจ
เลขล่าง
เดี๋ยวต้องร้อยยี่สิบห้า
ร้อยยี่สิบห้า
ใช่แต่ทางนั้นออกมาแล้ว
อืม
ทางบ้านหนองบัวบานออกมาแล้วว่า ห้าเจ็ดศูนย์
ห้าเจ็ดศูนย์
ใช่ไหมเลขล่างห้าเก้า
เลขล่างห้าเก้า
แต่นี่เลขของบ้านเขาเรียบ
อันนี้เป็น YouTube ใช่ไหมท่าน
บ้านคอเรียบ ครับผม
ห้าเก้าห้านี่บ้านเขาเรียบเพราะที่นี่จะไม่ปล่อยอยู่แล้ว
ยูทูบสุรินทร์ใช่ไหม
ครับเพราะเป็นสาขาของเพื่อนอยู่แล้ว
อ๋อ
เป็นสาขากันอยู่แล้วใช่
เพื่อสคาบุญเพิ่นนะ ครับอ๋อ
อันนี้คือศูนย์ใหญ่ให้ ช่องขุนทรัพย์พญานาค
ครับ
ท่านให้ไป สำหรับญาติโยม หรือว่า เอฟ ซี ของท่านอยากจะมีความประสงค์อยากที่จะ บูชาเหรียญปู่ชีปะขาว อาจารย์ก็จะมอบให้ ช่องขุนทรัพย์พญานาคท่านเอาไปท่านใดอยากมีความสนใจก็ สั่งตรงกับขุนทรัพย์พญานาคได้เลยช่องทรัพย์พญานาคได้เลยเพราะตอนนี้อาจารย์ก็จะมอบให้เป็นภาระของท่านนั่นแหละที่จะได้ช่วย
ครับ
วัดวาอารามของเราในการที่จะ
เป็น
บำรุงพุทธศาสนาของเราเนาะ
เป็นสะพานบุญให้พระอาจารย์เนาะ
เป็นสะพานบุญให้อาจารย์ด้วย
พระอาจารย์ด้วย
โอเค นี่ก็จะมอบไป
ครับก็ญาติธรรมก็สามารถ อ่าสั่งเราส่งเบอร์โทรมาได้แล้วก็เดี๋ยวเก็บเงินปลายทางก็ได้นะครับก็
อ่า
นะสามารถเก็บเงินปลายทางได้เดี๋ยวในส่วนราคาเท่าไหร่เดี๋ยวไปดูว่าค่าส่งเท่าไหร่อะไรยังไงเนาะอาจารย์
อ่าก็บวกเข้าไปเนาะ
บวกเข้าไปครับ
โอเค
สาธุ อ๋อสาธุอ่ะแบบง่ายๆนะครับ
อันนี้ก็คือตัวนี้คือถุงเล็กๆเราใส่นั่นด้วยอ่าก็ลงไป
ใส่เข้าไปเนาะ ครับให้อาจารย์ให้พรโยมที่เอาไปนะครับเผื่อญาติโยมที่ทำที่เอาไป
อ่า อ่าใช่ไงเออก็อ่ะ
สาธุอาจารย์ให้พรโยม ผู้ที่ได้ไปแล้วก็ให้มีความสุขความเจริญครับ
โอ้ อ่าคือผู้ที่ได้อ่า เอฟ ซี ที่ อ่ามีความประสงค์เนาะจะได้เอาไปเอา ไปบูชมบูชาเพราะมีหลายสิ่งที่อัศจรรย์ นะครับ ก็อยากจะอำนวยพรให้ญาติโยมที่จะมารับจาก ช่อง ขุนทรัพย์พญานาคเนี่ยนะครับขอให้มีความสุขความเจริญปราศจากโรคภัยไข้เจ็บขอให้ปู่ชีปะขาว คุ้มครองดูแลและนำโชคลาภให้กับพวกท่านทุกๆท่านเทินสาธุสาธุสาธุ
สาธุสาธุสาธุ
โอเค ซึ่งก็มาจากวัดจุมศรีพัฒนารามนั่นแหละ
นี่คือ อะไรครับอาจารย์
เมนเผาศพ
โอ้เมนครับอ๋อนี่เมนก็ได้ตั้งเสาเลยเนาะ เมน ครับ
ขอโทษหลายๆเพราะว่า
จ้า
เออเพราะว่ามัน
<laughs> ถูกมาจากทางไหนเนาะ
มาอันจาก ในอำเภอเนี่ยแหละจ้ะ
อ๋อจ้าอ๋อสาธุสาธุ สาธุนาขอรองเท้า ครับคุณผู้ชมครับนี่วัดจุมศรีสัทธาราม นะครับคุณผู้ชมครับก็ ปู่ชีปะขาว ลูกหลานขออนุญาตถ่ายภาพภาพเด้อปู่เด้อ นะครับสาธุสาธุ นะครับก็มีญาติธรรมมาเรื่อยๆนะครับคุณผู้ชมนะ สาธุ ครับคุณผู้ชมครับนี่ก็ เห็นว่าปู่ได้เลขนะครับเดี๋ยวเราไปถามปู่ว่าปู่ได้เลขตัวไหนนะครับคุณผู้ชมนะฮะ ก็เดี๋ยวฝากแฟนๆช่องให้ติดตามช่องทิศพันธ์ด้วยนะครับ มีคลิปดีๆเดี๋ยวจะมาถ่ายทำให้คุณผู้ชมได้ชมนะฮะ เดี๋ยวปู่จะไป ที่วัด โพ ศรีสมพรนะครับ โพศรีสมพรนะครับเป็นวัดใหม่ที่ปู่จะไปสร้างที่นู่นด้วยนะครับ นะครับเดี๋ยวเราจะไป ว่าจะเอา ทำ รูปช้างใหญ่นะครับที่วัดศรีสม ศรีสมพรนะครับคุณผู้ชมครับ สาธุสาธุ สาธุปู่ นี่ครับคุณผู้ชมวัดจุมศรีสัทธะจุมศรีพัฒนารามนะครับ คุณผู้ชมครับ นะครับ ก็บรรยากาศก็ท่านก็ได้สร้างแล้วนะครับนะขึ้นแล้วนะครับ ขึ้นเสาทั้งหัวระฆังทั้ง เมนนะครับ ได้ขึ้นแล้วนะฮะ เดี๋ยวมาถามตัวเลขหลวงพ่อกับพระอาจารย์นะครับว่าทนายตัวไหนครับ ที่วัดจุมศรี พัฒนารามนะครับ
นู่นที่เขาทำอยู่นู่นประตูโขง
โอ้ประตูโค้งนี่
ประตูโขงใหญ่
อ๋อตรงนี้บอกพระอาจารย์หรือว่าข้างในอีก
นู่นนู่นนู่นเขาจะขึ้นประตูโขงใหญ่อยู่นู่น้
โอ เป็นประตูโค้งใหญ่ ครับ
ที่รถจอดอยู่นู่นประตูโขงใหญ่
โอ้ ประตูโค้งใหญ่อ๋อ เดี๋ยวดู
ศาลาเขาก็จะขึ้นแล้ว
อ๋อประตูโค้งใหญ่ สาธุ
อันนี้ปูจุมศรีก็มาจากวัดจุมศรีพัฒนารามนั่นแหละ อันเป็น บุญกุศลที่สุดยอดในครั้งนี้เพื่อที่จะร่วมสร้างบุญบารมีด้วยกันในผืนแผ่นดินอันศักดิ์สิทธิ์ซึ่งเป็นวัดโพศรีสมพร ร่วมกับปู่ชีพขาวของเราขออำนวยอวยพรให้ท่านทั้งหลายมีความสุขความเจริญปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ และขอให้ท่านมีโภคทรัพย์นานาประการเทินสาธ
สา ธุสาธุ
ุ
สาธุสาธุ
หนึ่งหนึ่งเจ็ดหก นะ
เอาอีกรอบอาจารย์
ศูนย์เก้าหกศูนย์สี่สองหนึ่งหนึ่งเจ็ดหก เบอร์โทรศัพท์นี้
ครับ สุดท้ายในการ
เอ่อ
หมายเลขบัญชี
ซึ่งอาจารย์จะมาประมาณวันที่เดือนกุมภาพันธ์ของปีหน้า ก็จะเป็นประมาณห้าเดือนที่ศาลาการประเรียนที่นั่นคงจะเสร็จสิ้น ที่นั่นแล้ว วัดนี้เป็นวัดที่ถ้าจะมองดูอีกอย่างหนึ่งก็คือวัดที่เล็กมากมีพื้นที่แค่สามไร่เอง นะมีพื้นที่สามไร่และว่าในสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์เนี้ย ก็มีแค่ศาลาวัด กับศาลาการประเรียนอันเล็กๆนะก็มีโรงครัวซึ่งเพิ่งสร้างจาก น้ำพักน้ำแรงจากญาติโยมปัจจุปัจจัยจากญาติโยมช่วยกันทำ ก็มีกุฏิสองหลังก็แค่นั้นมีห้องน้ำประมาณสี่ สี่ห้องน้ำ เนี่ยก็แค่นี้ในวัดนี้ แต่ในพื้นที่นี้มันทำให้รู้สึกว่ามีความ ชุ่มฉ่ำมีสิ่งมีอานุภาพที่ ที่เราบอกไม่ได้ บอกไม่ได้อย่างเช่นว่า สถานที่นี้ก็มี ต้นไม้อันศักดิ์สิทธิ์
ตกเลยนี่
เราจะบอกว่าตามพุทธกาลก็ได้ สองร้อยปีแล้วที่มาที่มีที่นี่ก็คือต้นโพ หรือต้นมหาโพธิ์ของเราเนี่ย ก็รู้สึกว่าท่าน เป็นสถานที่เป็นที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งหนึ่ง ที่ทุกคน ได้พึ่งพา นะพึ่งพา ดังนั้นก็ <coughs> อาจารย์ก็เลยได้ ให้ช่าง มี ปู่ชีปะขาว มาประดิษฐานที่นี่อีกรูปองค์หนึ่งนะครับองค์หนึ่งเพื่อท่านจะได้ปกป้องปกป้องคุ้มครองดูแล สถานที่อันศักดิ์สิทธิ์นี้คือสถานที่วัดโพธิสมวัดโพศรีสมพรของเรานี้ นะฮะ ก็ได้มีโอกาสในการที่จะได้รับ บุญกุศลหรือบุญบารมีจากปู่ชีปะขาวด้วย ทางนั้นทางนี้ก็คือการที่ว่า <coughs> ได้มี โยม โยมแม่จากสุรินทร์ แม่ชีท่านก็ได้ท่านก็ได้มีโอกาสในการท่านได้มา พัก พรรษาที่นี่เข้าพรรษาที่นี่ด้วย ก็ขอขอบคุณที่ท่านได้มาดูแล ทำความสะอาดดูแลสารสารสารสิ่งในที่นี่ ได้ดีและสวยงามผิดกับแต่ก่อนที่เข้ามาครั้งแรก นะก็ขอขอบคุณ โยมแม่แม่แม่ชี ผู้ที่ท่านได้ อนุเคราะห์และท่านได้ที่จะมาร่วมบุญร่วมกุศลด้วยกันกับอาจารย์ด้วย ดังนั้นสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์สามไร่เนี่ย มันเป็นสิ่งที่ อิ่มเอิบอิ่มเอิบไปด้วยบุญบารมี อิ่มเอิบไปด้วยกุศล อานิสงส์ ที่ญาติโยมได้มากระทำกัน อ่าอย่างเช่นมีความสมัครสามัคคีกันในการร่วมแรงร่วมใจกัน ทำให้ผืนแผ่นดินนี้สวยงามมากยิ่งขึ้นนั่นก็คือบุญบารมีของพวกท่านที่จะแผ่ไป นะดังนั้นจึง เรียนมายัง เอฟ ซี ทุกท่าน ที่ได้ ฟังอาตมาได้พูดถึงสิ่ง สิ่งวัดอันศักดิ์สิทธิ์นี้คือวัดโพศรีสมพรนี้ นะที่อาตมาจะอีกห้าเดือนข้างหน้าจะได้มาอยู่ที่นี่ แต่ชาวบ้าน ญาติโยมทุกคนก็มีความกระตือรือร้นมาก และเต็มใจในการที่อาตมาจะได้มีโอกาสมาอยู่นี้ อีกห้าเดือนข้างหน้า ดังนั้นจึงมันมีหลายสิ่งที่จะต้องทำมีอะไรบ้างที่อาตมาจะได้ทำที่นี่ คือศาลาการประเรียน ประตูโขง และก็หอระฆัง นี่คือสิ่งที่ปู่ท่านอยากจะให้ทำที่นี่ ในเวลาหนึ่งปี ที่อาตมาจะอยู่ที่นี่ในปีหน้า อ่าตอนนี้ก็ได้รับการอนุเคราะห์จากผู้ใหญ่บ้าน จากญาติโยม ตอนนี้ก็ได้เตรียม สิ่งต่างๆไว้รอแล้ว เมื่อมาก็คงได้จัดตั้งมาจัดตั้งเลย และก็ได้ปลูกสร้างเลย ในสิ่งเหล่านั้นมันก็เป็นสิ่งที่เหมาะสม และเป็นสิ่งที่ร่วมแรงร่วมใจความสมัครสามัคคีกลมเกลียวกัน เพื่อจะดำรงพุทธศาสนาของเราให้เจริญยิ่งขึ้น จะไม่ตกต่ำ ถ้าพวกเราจับมือกัน เดินไปด้วยกัน ทุกข์ก็ทุกข์ด้วยกัน หัวเราะก็หัวเราะไปด้วยกัน เพื่อเสริมสร้างพุทธศาสนาของเราให้คงอยู่ต่อไปจนถึง ห้าพัน ปีเหมือนกับพระพุทธเจ้าท่านได้ตรัสไว้เมื่อครั้งพุทธกาล นะดังนั้นก็ในสิ่งที่อาตมาได้พูดถึงเกี่ยวกับว่าศาลาการประเรียน หอระฆัง หรือว่าประตูโขง ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่มีการการสร้างแต่อย่างใด แต่ก็จะมีการถมดิน
อู้เนาะ
ชัดเจนเลย
ชัดเจนเลย ในตรงไหนท่าน
แอดมองเห็นเป็นสี่เจ็ดห้านะครับ แต่ห้าชัดเจนนะครับ ครับดูตรง ตรงฝานะครับ ตรงฝาไม้นะครับ ดูตรงข้างไหล่ปู่ชีผ้าขาวนะครับ ผมเห็นเป็นสี่เจ็ดห้า แต่ห้าเลยเห็นชัดเจนกว่าเพื่อนนะครับห้าชัดเจนเลย นะครับห้าชัดเจนนะครับผม ก็ฝาก เอฟ ซี ท่านผู้ชมอยู่ทางบ้านนะครับผมถ้ามีโชคก็มาร่วม ทำบุญกับ ปู่ชีพระขาวได้กับพระอาจารย์นะครับ พระอาจารย์ธรรมนูญนะครับผมรัตนเลยห้า
ครับคุณผู้ชมเนี่ยชัดมากเลยนะครับ ก็มีโชคมีลาภก็อย่าลืมนะครับ นี่ พา เอฟ ซี มาอยู่ที่วัด บ้านโคนเรียบนะครับ หรือวัด ศรีสมพรนะครับ คุณผู้ชมนะครับ จังหวัดอุดรธานีนะครับ คุณผู้ชมนะครับ ผู้ชีปะขาวนะครับ ที่นี่นะฮะ ก็เห็นตัวเลขชัดมากครับนะตรง เนี่ยตรงไหล่ท่านนะครับ ดูไปชัดๆด้วยกันเด้อคุณผู้ชมนะครับ นะสาธุสาธุนะครับ